ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ นี่ผมก็ยังไม่ทำอะไรนะกำลังจะ เตรียมตัวเช็คนะครับนะอาจจะถือกล้องสายไปสายมานะอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ ก็จะมาเช็คว่า มันเป็นยังไงแบบไหนเนาะ ก็ ตอนนี้นะคอร์สก็ ยังเล่นเป็น ระบบ2ทางอยู่นะครับนะเดี๋ยว จะ สับสวิตช์ข้างหลังนะให้เป็น3ทางนะเพราะว่า ผมเล่น3ทางนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะเนี่ย ตั้ง volume เนี่ยนะตั้ง volume นะให้มัน balance ที่ศูนย์เนาะ ตรงไหนมันไม่ตรงไหนถ้ามันต่ำอยู่แล้วก็เราก็ไม่กดมาให้ถึงศูนย์นะ ก็ไอ้นี้ก็ถึงศูนย์นะ เพราะว่าในความคิดของผมนะผมจะได้ ไปตั้งต่อในการ test เนี่ยผมจะได้มาปรับอะไรเยอะแยะนะ คือตั้งแบบ ให้มันแบบเขาเรียกนะให้มัน match นะ ให้มันอยู่กึ่งกลางอะนะ แต่เพราะว่ายังไงไปข้างนอกยกไปข้างนอกเราไปต่อไปเช็คอะไรเนี่ย เราต้อง ปรับเสียงอะไรใหม่แล้วเนาะเพราะว่า ในบ้านมันก็อีกสไตล์หนึ่งนะกลางแจ้งมันก็อีกสไตล์หนึ่งนะครับ นะตอนนี้มิกก็ตั้งแต่ถ่ายคลิปไอ้ test mid low ไปตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะ เมื่อวานนี้หรือเมื่อวานก่อนนั่นแหละ วันนั้นน่ะนะที่ถ่ายไปนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะออกกรุ๊ป12เนี่ยเข้าปีรถยนต์แล้วก็มาเข้า power ตัวนี้ ว่าจะใช้ตัวนี้ดัน mid low นะวันนั้นก็ทำคลิป test ไปแล้วนะไป ย้อนคลิปดูนะผมไม่บอกนะ ไม่ต้องมาถามนะอยากรู้ไปดูคลิปเอาเองนะครับ ชอบมีแต่คนถามนะจะให้เราตอบผมตอบผมก็ตอบแต่คุณคนเดียวแหละนะคนอื่นเขาไม่รู้ ผมตอบคุณ ผมตอบคนนี้เดี๋ยวก็มีคนมาถามผมอีกไงเห็นไหม ก็ต้องไปดูคลิปเอานะครับ นี่ก็ ชุดนี้นะก็จะอยู่ กับชุดใหญ่ด้วยนะจะเป็นชุด mid low นะ mid low ก็2ดอกเหลือๆนะครับ นะเสียงกลางก็15ใบหนึ่ง12ใบหนึ่งละ <laughs> mid low นะ mid low 12นะครับ ก็ได้นะได้นะเพราะว่าตู้นี้ เมื่อก่อนมันก็เป็นตู้เบสของผมนะ ก็มันปกติ12มันจะมีอยู่5ตู้นะก็ พอ FA 2005มันรับโหลดได้แค่2อุ้มเนาะก็เหลือข้าง นึงอ่ะ4ดอกพอนะครับ อีกข้างก็เป็น15เนาะ นะก็พาชมนะพาชมก็ นี่ผมยังไม่ได้กวาดฝุ่นเลยนั่น ตั้งเอาไว้ตั้งหลายเดือนผมไม่ได้จับแยกออกมาเช็ดฝุ่นเลย นะเดี๋ยวจะ วันจะยกไปตั้งเดี๋ยวจะเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ นะเหลือแต่เจบินนะที่วางที่เดียวตู้อื่นเขาแยกกันหมดแล้วนะ อันนี้ผมเอามาแอบเฉยๆนะครับเนี่ย ไม่มีแสงอีกนะ ผมเอามาแอบเฉยๆนะจะมันขวางบ้านขวางอะไรนะครับ อันนี้ก็ ตู้ mid high นะ mid high FC ดูเนี่ย ว่าจะเป็นตู้ mid low ตู้ mid high ตู้เบียดอะไรเนี่ยคือที่ FC เห็นตู้ลำโพงเนี่ยนี่คือใช้หมดนะ ใช้ที่จะไปเปิดปีใหม่นะครับ ก็ยังเหลือตู้เสียงกลางตู้เสียงกลางอีก2ใบก็ เดี๋ยวจะยก ออกไปด้วยนะครับนะไม่ใช่ไม่ได้นะ เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องนะครับนะมีแต่เบส <laughs> นะ เจ้าเรานี้ก็เป็น คานินะมรกต Mark II นะครับ ก็ ตู้นี้นะตู้นี้จะเป็น ตู้ที่2นะที่ พ่วงต่อกันนะ power amp ข้อตู้แรก ตู้นี้เป็นตู้ที่2ดอกที่2ที่จะรับแรงเขานะ ตู้แรกอยู่นี่นะครับนี่ตู้ดำนะตู้ดำ ตู้ดำก็จะเป็นดอก ซับรถยนต์นะ ซับรถยนต์ที่ผมอนุกรมให้มันเป็น8โอห์มนะ ถ้าไม่อนุกรมไปขนานโดยตรงมันก็จะเล่นได้แค่ดอกเดียวนั่นแหละนะดอกอื่นก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น2ไว้นะถ้า ไม่อนุกรมต่อขนานกันไปเลยมันก็ลง2โอห์มพอดีนะ ไว้ละ4โอห์มอะนะก็ลง2โอห์มพอดีนะครับ ก็เลยขนานนะเพราะใจผมไม่ได้เอามา แบบฟังเล่นฟังอะไรโดยตรงไงใจน่ะคือมอง12ที่จะรับแรงจาก MA 2005แล้วงบเราไม่ถึงที่จะซื้อดอกใหม่ตู้ใหม่ ดอกใหม่ตู้ใหม่ก็ยังเป็นดอก15อะไรไม่มี ก็เลยซื้อดอกเนี่ยมาแทนนะดอกซับรถยนต์นะ อันนี้ก็เป็นเจบินนะเจบิน นะตู้ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้มันไม่ใช่ฝุ่นโดยตรงนะ FC มันเป็นไอเนี้ย ที่เจาะใส่น็อตยึดเนี่ยยึดไอ เนี่ยม่านนะมันร่วงใส่แล้วผมไม่ขยับตู้ลำโพงออกไง ก็เลยปล่อยไปเดี๋ยวจะทำความสะอาดนะช่วงปีใหม่นะ FC เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนะ ครับ FC ก็มาต่อกันนะครับนะ เมื่อกี้ก็ที่ stop คลิปไปก็ ผมไปเอาสายแจ็คมาเสียบเพิ่มนะเป็นนี่ สายXLR นะตัวนี้จะเข้า power นะเป็น สายสำหรับ ของ เข้า power เสียงกลางนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมสับสวิตช์ข้างหลังกันนะสับสวิตช์ข้างหลัง นะ สับสวิตช์เพื่อที่จะ ให้เล่นเป็น3ทางนะครับ เพราะในบ้านนะเราฟังแค่2ทางพอละนะไม่จำเป็นต้อง3ทางนะครับ หรือคุณชอบคุณอาจจะเล่น3ทางจะกี่ทางก็เรื่องของคุณเถอะนะ นะแต่ผมก็ต้องตั้ง เอา volume นี้ขึ้นด้วยนะยังไม่ใช่เราจะไปตั้งเสร็จต่อเสร็จเดี๋ยวมันจะลืมนะครับนะ ก็ตั้งไว้ balance เนาะที่0นะครับ ที่จริงอะแหลมอะมันไม่ต้องศูนย์ก็ได้แสงแหลมอะลดเสียงลงไปอีกนะ เกณฑ์ของแหลมนะเพราะว่า แหลมมันไม่ได้อะไรมากมายนะเร่งเยอะก็แสบหูนะ เดี๋ยวปีนี้นะผมจะใช้ อิฐบล็อกนะอิฐบล็อกมาหนุนตู้ลำโพงขึ้นอีกนะ เผื่อเวลา สมมตินะอันนี้ไม่ได้แช่งตัวเองไม่ได้แล้วนะสมมติเผื่อมีฝนลงมาเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องห่วงว่าตู้ลำโพงเราจะเป็นอันนั้นอันนี้หรือเปล่านะคือ เราจะได้ไม่ต้องพะวงเนาะก็ เอาอิฐบล็อกมาหนุนเลย ก็ เมื่อกี้ก็ลองไปหาอิฐบล็อกมานะนี่สำหรับของเจบินตู้เดียว ของเจบินนี่ใช้อิฐบล็อก6ก้อนนะ เพื่อที่จะตั้งตู้เจบินเนี่ยนะ นี่ยังไม่รวมกับตู้อื่นอีกนะนี่ แล้วก็ตู้นี้อีกนะเนี่ยตู้15นะครับ จะตั้งอิฐบล็อกเนี่ยจะใช้หนุนเฉพาะตู้เบสนะตู้ไหนที่มันวางติดพื้นแหละจะหนุนแค่ ตู้นั่นแหละขึ้นนะเพราะเสียงกลางมัน turn อยู่แล้วนะครับ มันจะเหลือเศษที่มันหักคงหักครึ่งอะไรเขตเศษหักครึ่งก็น่าจะมาหนุนตู้ mid low นะ ตอนแรกจะ turn คิดว่าน่าจะ turn ไม่ไหวน่าจะสูงเกินนะก็เลย ตั้งพอประมาณเดี๋ยวลองดูครับนะว่ามันจะตั้งอันไหนได้ไม่ได้เนาะ สรุปแล้วนะปีนี้ใช้ power ทั้งหมด4แท่นนะ4แท่นก็ มี แหลม กลาง mid low นะแล้วก็ MA 2005 นะใช้ขับ sub bass นะครับนะ ไอ้ขยายตัวนี้ไม่ได้ใช้นะเก็บไว้ในบ้านนะ ก็ที่ทุกท่านเห็นนะใช้หมดเนี่ยนะใช้หมดเลยยกเว้นขยายตัว MKC ตัวนี้ นะไม่ได้ใช้แต่ power MKC ตัวนี้ก็ใช้อยู่นะHC 300 BP เนี่ยใช้นะครับแหลมนะครับ เดี๋ยว คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะค่อยๆทยอยยกตู้ออกไปเนาะ ก็ ยกวันไหนก็ได้ FC คือ เราตั้งก่อนเข้าหลายวันเลยนะ เราตั้งก่อนเข้าหลายวันเลย จริงๆไงเรายกไปวันไหนก็ได้นะ ใจบอก FC ว่า27ใช่ไหมถ้า27ผมคงต้องยกออกไปแล้ว นะพรุ่งนี้มันยังเหลือเวลาวันหนึ่งนะ มีอะไรไหม กำลังนึกนะว่ามีอะไรจะพูดต่อไหมนะ ก็คงไม่น่ามีอะไรนะก็พามา อัปเดตนะชุดที่จะไปเปิดปีใหม่ แล้วก็ เอาสายแจ็คมาเสียบเนาะให้เป็นระบบ3ทางนะครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ครับก็ไปแล้วครับนะ หากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับนะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วย ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ